เออแมวว่าไง
เพื่อนเพื่อน
อ่าฮะ
เพื่อนเพื่อน
ได้จ้ะ
เพื่อนเพื่อนน่ะโตจะเข้ามหนึ่งกันหมดแล้วแล้วก็เปลี่ยนไป เฮ้ย
อ้าวน้องพิมพ์
อ่ะเดี๋ยวไปจัดตารางสอนของเราพรุ่งนี้ก่อนนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดตารางสอนทำไม
ก็ต้องไปเรียนไงคะแม่ตลอดแล้วค่ะ
หยุด ปิดเทอมแล้วค่ะ
อ๋อปิด ปิดเทอมแล้วเหรอคะอ๋อ
ใช่หนูปิดเทอมยาวเลยปิดเทอมใหญ่เลย ใช่ เออใช่ใช่อะไรเนี่ยไม่รู้ตัวหรือไงเออปิดเทอมใหญ่แล้วค่ะ
ปิดเทอมใหญ่หนูจะทำอะไรดีคะ
อาจจะทำอะไรดีล่ะ
free time หนูอยากจะทำอะไรก็ได้จะเล่นเกมจะอะไรทั้งวัน
ไม่ใช่จ้ะไม่
เพื่อน
ฮะ
เพื่อนเนี่ยคะ
เพื่อนอะไรคะ
หนูไม่ได้เจอเพื่อนแก๊งนางฟ้ามาเป็นปีๆแล้วค่ะแม่
โอ้ใช่เนาะเพื่อนๆเขาก็หายกันไปทำภารกิจของตัวเองกัน
นี่ นี่ไลน์หาเลยนี่หนูไม่ได้อัปเดตไลน์มาเป็นสิบปีแล้วมั้งคะเนี่ย
นี่ตอนนี้ทุกคน โอ้เวอร์แล้วตอนนี้ทุกคนน่ะเขาว่างแล้วนะเพราะว่าสอบใช่สอบ
สอบเสร็จแล้วเหรอคะเห็นตอนนั้นเพื่อนๆสอบเข้านู่นนี่นั่นบางคนก็แบบ
ใช่เสร็จแล้ว
จริงเหรอคะ
ใช่
ไม่เหนื่อยเลย เฮ้ยแค่มุนขาเพื่อนๆเขาตอบตกลงกันจะหมดแล้วค่ะงั้นหนูไปเตรียมตัวรับเพื่อนๆก่อนนะคะว้าวดีใจหนูไม่ได้เจอเพื่อนมานานแล้ว
ใจเย็นๆจ้ะ
เฮ้ยครับสวัสดีครับครับฮัลโหลไม่ได้เจอกันนานฮัลโหลครับ
อ่าฮะ โอเคบาย
นี่เรามาเล่นอะไรกันดีครับ
อืมโอเค
ฮะ อ้าวอ้าวอ้าวครับเฮ้ยครับ อ้าว ครับ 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 เฮ้ย
สวัสดีพิมพ์
นี่ตา
เอ้ยไม่ได้เจอกันนานมากเลยอ่ะ
อืมนี่ไม่ได้เจอกันนานมากหายไปไหนมาเนี่ย
เนี่ยเราอ่านหนังสือทั้งปีเลยนะแล้วแบบวันนี้สอบเสร็จแล้วเราก็เลยมาหาเธอเลยมาเล่นด้วยกันน่ะ
ดีใจมากเลยที่เธอมาขับมาถึงเนี่ยก็มานั่งเล่นเกมนอนเล่นเกมอย่างเดียวเลยเนี่ย
เอาก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืมยังไม่เปลี่ยนเลยเราไปหาอะไรเล่นกัน
ได้ดิได้ดิ
มา
อืมมุมไหนดีอ่ะ
นิตา นิตา
ดีอ่ะ
นิตา
มุมไหนอ่ะมุมไหนดีอ่ะฮะอะไรอ่ะ
นิตา เธอมองอะไรอะ
อ๋อเราอ่ะขอจะมาถ่าย TikTok อ่ะเรากำลังหามุมอยู่
มาถ่าย TikTok ที่บ้านฉันเนี่ยนะ
เออใช่ก็บ้านเธอ location ดีมากเลยนะสวยมากเราก็เลยมาถ่ายที่บ้านเธอไงเดี๋ยวเราขอไปถ่าย TikTok นะ
อืม
หุยเอามุมนี้ดีกว่า อืม
นี่ตานี่ตา
อืม เฮ้ยพี่บอกไปก่อนเนี่ยเราถ่าย TikTok อยู่มันติดเธอเดี๋ยวมันไม่สวยเอาใหม่เลย
ตัวไม่สวยเหรอ โอ้ยว่าแต่ครับติดเกม นิตาก็มาถ่าย TikTok ตลอดทั้งวันอยู่ดีเนี่ยโอ้ยอุตส่าห์เจอกันนานๆทีโอ้ยมัวแต่ติดโทรศัพท์กันทั้งคู่เลยเนี่ยแต่ลืมไปนิตาเขาเป็นดาว TikTok นี่นา เฮ้ย
ฮัลโหลพี่
ฉันไม่ง้อเธอละนิตากับครับอืมปูคิดถึงมากนานๆได้เจอกัน
คิดถึงมากเลยอ่ะ เออเดี๋ยววันนี้เล่นกันทั้งวันเลยนะ
ได้เล่นกันทั้งวันเลย
คิดถึงมากเลยอ่ะ
ใครโทรมาหาเธออะปู
แป๊บนึงนะ ฮัลโหลเอ ว่าไง เออเออว่าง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 ไง
เฮ้ยไม่ว่างเล่นกับฉันก่อน
เออว่างว่างทำไมหรออ๋อกิฟร้านนั้นใช่ไหม
เฮ้ย
เราว่าน่าจะอยู่สำเพ็งนะ
ปูปูบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวเขาโทรกลับ
คือ อ่าอ่าไม่ได้ คืออ่าใช่ใช่
นานๆเจอกันทีนะปูมาคุยกับฉันก่อนมาเล่นกับฉัน
ไม่ไม่ไม่ใช่ร้านนั้น ตรงไปอีก ใช่ใช่ตรงไปอีกอ่าอ่าแล้วก็เลี้ยวขวาใช่
ปูคือมันมันไม่สำคัญมาเล่นกับฉันจนนานๆเธอจะสิ
ไม่แล้วก็อ่าใช่ใช่ตรงไปแล้วเลี้ยวขวา ใช่แล้วก็จะเจอร้านนั้นเลย
นี่ปูเพิ่งเจอกันเองนะปูปู
เอออ่าอ่าใช่ใช่มันโบสีชมพูใช่ใช่ที่ฉันฝากซื้ออะโอเคเจอร้านแล้วเนาะอ่าอ่างั้นแค่นี้แหละจ้ะ
อ้าวปูปูไปเล่นกัน
ไปเล่นกันแป๊บแป๊บนึงนะ พอดีสายมา ฮัลโหล ฮัลโหลเจี๊ยบเอาเจี๊ยบเหรอ อ๋อไม่ได้เจอกันนานอ๋อว่าจะไปชวนเลี้ยงข้าวใช่ไหมเราก็ต้องสยาม ใช่ ซอยนั้นแหละ
มาบ้านฉันก็มาคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอย่างเดียว
เออเออใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่จะมาทำไมเนี่ยทำไมไม่คุยอยู่บ้าน
อ่าอ่าใช่ใช่
ฮึ
นี่หวัดดีพิมพ์
ได้ได้ ตีวันดี อ่าอ่าได้ได้ได้
ปู ฉันไม่ง้อเธอแล้ว
โอเคโอเค
ตี้สงสัยจะมีนายคนเดียวแล้วเนี่ยที่ยอมเล่นกับฉันเรามาเล่นอะไรกันดีอะตี้
พิมพ์เธอมีหมอนไหมอะ
อ๋อมาเล่นต่อสู้เหมือนตอนอนุบาลหนึ่งใช่ไหมได้เลยตี้ นี่มีว้านี่เอาเลยเอาเลย หนึ่งสองสาม
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ตี้ ปาตี้
อะไร
ปาตี้นี่นายนายเป็นไรนายหลับทำไมอ่ะ
โอ้ยเขาง่วงเขาอ่านหนังสือสอบมาทั้งปีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะนอนยาวแล้วนะตอนเนี้ย
เจ้ยอ้าวมานอนเนี่ยนะแล้วทำไมไม่นอนอยู่บ้านตัวเองเรามานอนบ้านฉันทำไม
บ้านฉันไม่เปิดแอร์
มาเอาแอร์บ้านฉัน ขอบคุณมากนะตี้ เฮ้ย นิตา โอ้ย
โอ้ยจะเข้ามาทำไมเนี่ยเอาใหม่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 
ส่วนนี่ก็มาหาวิวบ้านฉัน เฮ้ยส่วนครับนี่ก็
อย่า
เฮ้ย พื้นบ้านตัวเองไม่มีเรื่องมาใช้พื้นบ้านฉัน
ทำไมมันไม่ยอมตาย ตายสิ
เฮ้ย
อ๋อนี่กุ้งเหรอ
เอ้ย
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
บูบู บูบู
อากาศเขาใหญ่เป็นไงบ้างอ่ะ อ๋อดีใช่ป่ะ เออเออไว้วันหลังฉันจะไปเที่ยวบ้างเออเออ
ส่วนนี่โอ้ย สัญญาณว่าโทรศัพท์ตัวเองไม่มีแล้วไงมาโทรบ้านฉันอยู่นั่นแหละ โอ้ย เฮ้ย
อ่ะน้องพริมนี่เอ้าทำไมมานั่งตรงนี้อ่ะนี่แม่เห็นเพื่อนมากันเต็มบ้านเลยเล่นอะไรกันน่ะทำไมมานั่งตรงเนี้ย
เล่นอะไรล่ะคะแม่ ทำไมเพื่อนหนูแต่ละคนเป็นอย่างนี้ล่ะคะแม่
ทำไมอ่ะ
ครับมาถึงก็มาเล่นแต่เกม นีตาก็มาใช้วิวว่าหนูถ่าย TikTok ส่วนปูนี่ก็ฮอตเหลือเกินมีเพื่อนเยอะมากโทรเมาส์กับเพื่อนตลอดเวลา ส่วนปาร์ตี้เนี่ยมาถึงก็มานอนเฉยเลยค่ะโอ้ยทำไมเพื่อนๆหนูทุกคนเขาถึงเป็นกันอย่างนี้ล่ะคะแม่ ไม่เหมือนตอนอนุบาลเลยอ่ะ มาถึงก็ต้องมาเล่นกันเฮฮามาทำกิจกรรมด้วยกัน
น้องพิมก็หนึ่งปีที่ผ่านมาที่หนูไม่ได้เจอกับเพื่อนๆน่ะแต่ละคนเขาแยกย้ายไปใช่ไหมเขาก็ไปเจอสังคมใหม่ๆไปเจอประสบการณ์ใหม่ไปเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆเขาก็จะต้องไปมีความชอบส่วนตัวของเขาเช่นว่าอะครับเนี่ยตอนนี้เขาก็ชอบเล่นเกมใช่ไหมว่าเล่นจริงจังบางทีว่าจะไปเป็นเล่นเกมเป็นอาชีพก็ก็ได้นะเนี่ยแม่เห็นเล่นจริงจังมากเลยส่วนนิตาเนี่ยแม่เห็นเขาดังเป็นแบบโอ้เล่น TikTok ไทยวิวเยอะมากเลยอ่ะเขาก็ชอบ TikTok ไงส่วนปูจ๋าเขาเพื่อนเยอะมากก็เป็นธรรมดาเขาเลยต้องคุยกับคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดส่วนปาร์ตี้เนี่ยแม่ก็เห็นแล้วแหละว่าเขาว่าติวมาตลอดทั้งปีเลยเขาคงเหนื่อยมากอ่ะตอนนี้นะได้โอกาสเขาเลยอยากจะนอนพักผ่อนไงก็เลยเป็นแบบเนี้ยจะให้ทุกคนเนี่ยมาเล่นกันแบบสนุกสนานเฮฮาเหมือนตอนอนุบาลไม่ได้แล้ว
แต่หนูอยากเล่นกับเพื่อนนะคะแม่ อุตส่าห์นานๆทีจะเจอกันเจอกันทั้งทีนี่ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเลยค่ะ
เออเอางี้ไหมเดี๋ยวหนูลองหากิจกรรมอะไรที่แบบทุกคนอยากเล่นร่วมกันได้อ่ะอ๋อลองถามก็ได้ลองโหวตดูอ่ะเออทุกคนเล่นร่วมกันได้จะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันไง
อืม
ดีไหมลองดูลองดู
ค่ะ
เออไงอ่ะว่าไง
เพื่อนเพื่อน
อ่าฮะ
เพื่อนเพื่อน
ได้ได้ โอเค อืมอืมได้ได้ เออวันนั้นใช่
ตี ตีตื่น ตี ฉันขอเวลาแป๊บหนึ่งตื่นก่อนตื่นฮัลโหลฮัลโหลตื่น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 ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
วิมุมนี้ละกัน
นี่จ้านี่จ้าลากันไปก่อนนะคะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพิมพ์พิมพ์
โอ้ยฉันขอเวลาเธอแป๊บหนึ่ง
อ่ะปลาได้
เฮ้ยฮัลโหลบ๊ายบายปาปูไม่ว่างนะ
อะไรอ่ะพิมพ์เราคุยกับปลาอยู่อ่ะ
ฉันขอเวลาเธอแป๊บหนึ่งปูมาบ้านฉันทั้งที
เอ้ยไปไปไป เอ้ย
นี่มันต้องเล่นแบบนี้นี่มายืนงงกลางดงคนให้คนยิงตายไปเลยยิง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 เอ้ยตายแล้วเย้
ฮะ เฮ้ยพิมทำแบบนั้นทำไมอะทำไมเกือบจะตายแล้วเนี่ยไอ้เกือบจะได้ทอง
โอ๊ย หยุดขอเวลาแป๊บหนึ่ง เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนฉันฉันขอโทษนะคือขอเวลาประชุมแก๊งแป๊บเดียวได้ไหมเออคือเออ
พิมพ์ มีอะไรว่ามาเร็ว
เออคือเออเออเรามาเล่นกันคือนานๆเจอกันทีแล้วก็มาเล่นกันสิเหมือนตอนอนุบาลไงเพื่อนๆก็เสนอมาได้เลยฉันเปิดกว้างเล่นอะไรก็ได้ไม่บังคับพวกเธอ
ฉันอยากถ่าย TikTok
เขาอยากนอน
เราอยากจะเล่นเกม Call of Duty
เราอยากคุยโทรศัพท์กับเพื่อน
เออไม่ใช่หมายถึงกิจกรรมที่ทำร่วมกันไม่ใช่ว่าแยกกันไปทำหมายถึงแบบเมื่อตอนอนุบาลเราเจอกันแล้วเราเล่นอะไรกันไงเออเดี๋ยวฉันคิดให้ก็ได้เดี๋ยว list มาเออขี่จักรยานไง นี่จำได้ไหมเมื่อก่อนเรารวมตัวกันขี่จักรยานเป็นฝูงเลยอ่ะเฮ้ยจำได้ไหมที่เขาขี่จักรยานหน้าคว่ำตีลังกาสามรอบ
ฮะขี่จักรยานกลางวันแสกๆเนี่ยนะไม่ได้หรอกเดี๋ยวผิวฉันดำหมดถ่าย TikTok แล้วมันไม่สวย
เอออาจจะเหรอกลัวดำเมื่อก่อนไม่เห็นจะกลัวดำเลย รู้แล้วอย่างนี้ไหมเมื่อก่อนเจอกันที่ไรนะต้องเต้น cover Blackpink ทุกครั้งเลยจำได้ไหมเพื่อนๆแล้วคิวดิเซอร์
เต้นแบ็คพิงเนี่ยนะโหเธอขนาดลิซ่านี่เขายังพักไปกินหมูกระทะเลย
จื้ยหมูกระทะเหรอ รู้แล้วเพื่อนๆซ่อนแอบไงทุกครั้งเวลาเรามาเจอกันเล่นซ่อนแอบทุกครั้งเลยโอเคงั้นเดี๋ยวฉันติดตามมาคนแรกเลยนะบ้านฉันกว้างหาที่ซ่อนได้เยอะหนึ่งสองสาม
ซ่อนแอบเนี่ยนะพิมพ์มันเด็กน้อยไปตอนนี้เราจะขึ้นมหนึ่งกันแล้วนะ
อืมมหนึ่งแล้วเล่นซ่อนแอบไม่ได้หรอ รู้แล้วอันนี้เด็ดทุกคนชอบแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เล่นพ่อแม่ลูกพี่น้องไง เออนี่เอางี้เดี๋ยวฉันเป็นเออเป็นพี่คนโตสุดนะเธอเป็นแม่เออตี้เป็นพ่อครับเป็นเฮ้ยครับเป็นคุณตา <laughs> นี่ตาเป็น
เฮ้ยพ่อแม่ลูกเอาปืนมายิงกันได้ไหมพิมพ์
เฮ้ยครับพ่อแม่ลูกมายิงปืนปังปังกันได้ไงนั่นมันในเกมแล้ว
เฮ้ยพิมพ์ถ้าไม่มีอะไรฉันขอไปถ่าย TikTok ก่อนนะ
เขาไปนอนแล้วนะพิมพ์
เฮ้ยไปเล่นเกมต่อแล้ว
เอ้าพลอยเหรอเออเออเออจำได้จำได้ เออใช่ห้องหนึ่งเออเออเอออ่ะอ่ะ
เฮ้ย
อืมต้องอย่างนี้
โอ้ยตายเลยต้องเริ่มใหม่หมดเลยเนี่ยอ่ะเพื่อนๆมาเริ่มใหม่กัน
อ๋อมาลีเหรอ อ๋อใช่ อ่าอ่าได้ได้ได้
เเพื่อนๆน่ะโตจะเข้ามหนึ่งกันหมดแล้วแล้วก็เปลี่ยนไป คิดถึงเวลาเมื่อก่อนที่มารวมตัวกันแล้วก็มาเล่นเฮฮากัน เพื่อนๆเปลี่ยนไปกันหมดแล้วอ่ะ คิดถึงเมื่อก่อนอ่ะ
เซอร์
นี่นี่อะไรกันเนี่ยเพื่อนๆ
เซอร์ไพรส์ไงพิมพ์เซอร์ไพรส์ปะล่ะ
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะเราไม่เข้าใจอ่ะ
ก็แกล้งเธอไงแกล้งทำเป็นไม่สนใจไง
เขาไม่ได้ง่วงนอนหรอกเขาแค่แกล้งเธอนี่ไม่รู้จริงๆเหรอ
โหพิมพ์เธอไม่รู้จริงๆเหรอใครจะมีเพื่อนเยอะขนาดนั้นกุ้งหอยปูปลาเนี่ยยกมาทั้งทะเลเลยไหม เออแล้วฉันก็ไม่ได้บ้าถ่าย TikTok ตลอดเวลาขนาดนั้นหรอก
ส่วนคัทนายก็ไม่ได้เล่นเกมจริงๆใช่ไหม
เปล่าไอเล่นจริง
โหยฉันก็ตกใจแย่เลยนึกว่าเพื่อนๆเปลี่ยนไปกันหมดแล้วจะเข้ามหนึ่งก็เปลี่ยนไปอ่ะติดโทรศัพท์กันทุกคนนี่กันละอย่างเดียวเลยขอฟรีขอฟรี
ยังมาเล่นอะไรกันดีอ่ะ แปะแข่งกันไหม
ติงตังกว่าฉันอีกนะเนี่ยแต่
รีบไปแล้วกัน
เราแปะกันเองได้ช่วยกันช่วยกันด้วย ดีใจจังเลยนึกว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนไปกันหมดแล้วนะเนี่ยแต่ว่าเพื่อนๆเขาก็ยังติงต้องเหมือนเดิมเลยอะ